พรุ่งนี้ทำงานเจ็ดโมง
Ready ไป
ไปเลยไปเลยหนีไปจากไอ้พวกหน้าหม้อนี่มันซะ
เลดี้
หนีไปจากไอ้พวกหน้าหม้อนี่ซะ
เฮ้ยผมไม่ได้หน้าเมาผมแค่หน้าหล่อเฉยเฮ้ยโอ้โหเฉียบคม
เออ แล้วใจหล่อด้วย
ได้เหรอ
เฮ้ย
เออ
มันจะเฟี้ยวเกินไปละเกมนี้มันมีทุ่งลาเวนเดอร์ด้วย
ตอนนี้ ตอนนี้ลงไหนดีพี่ลงไหนดี
ลงนรกกันนะ
ลงไหนดีลงไหนดี
ลงลงไหนเราก็แพ้เราลงนี่เลยไหม เนี่ย
ฮะ
บ้านตะเกียบอ่ะเราลงไหนเราก็แพ้เราลง
ตะกร้าดีไหม
ไม่เนี่ย
บ้านตะเกียบกันเลยเหรอ
นี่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 
ลงไหน ไหนไหน
ทะเล
<laughs> ทะเล
โอ้โห
ลงไปให้ฉลามกินไป
เนี่ยตามเบอร์สองด้วยตามเบอร์สองด้วย
ลงไปให้หนอนแดก ลงไหนดีวะกัดก้าไหมหรือคอนเทนเนอร์
เบอร์สองอยากลงไหนเบอร์สองอยากลงไหนเบอร์สอง
คอนเทนเนอร์ไหมคอนเทนเนอร์คอนเทนเนอร์
ก็ได้นะ
อืม
คิดว่าเฟี้ยวก็มาดิ
อ่ะเราไม่ได้กด
โดดโดด
ผมก็พอ
ติดตามเหรอ
โดด
ทุกคนโดดอ่ะ
เบอร์เบอร์สองก็โดดเลย
อ้าวยังไม่โดด ไม่โดดกันเอาชิบหายกูมาคนเดียวกูมาคนเดียว
เออ
เดี๋ยวนะ
เออแล้วแล้วน่าจะปล่อยแล้วน่าจะปล่อยเขาไปคนเดียวนะ
เรายังไม่โดดอ่ะเขายังไม่โดดอ่ะ
เอาโดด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 
ชิบหาย ที่ไหนไม่รู้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันจบ
ไม่เป็นไร
มันจบแล้วนะคินเข้าอยู่สูงกว่าเจ้า
ไม่เป็นไรผม cover พี่อยู่ผม cover อยู่ผม cover อยู่
โอ้ยสามตัว อุ้ยสี่ตัว ไปลงวัดกันเลยว่ะ แล้วก็
มันลงกัน
ไอ้
มาดิครับ
กี่คนวะ
เหี้ยไอ้เหี้ยไม่มีปืนไอ้เหี้ย
เอดวาสวยสวย
ลงมาทำไมตรงนี้
เอดวาก็เฟี้ยวว่ะ
ลงมาดุดปืน
โอ
ลงมารับลูกปืน
้
อืม
เอ้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยเดี๋ยวแล้วกู
อุ้ย landing ไม่สวยเลย
ทำไมเราอยู่ไกลชาวบ้านชาวช่องเขาอะ โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงพื้นเนี่ย
ในชีวิตกูมีแต่สไนวะ
ได้มาอีกแล้วเพื่อน ทอมทอมสันมาอีกแล้วเพื่อน
ไม่ได้สไนสองก็บอกเลย
เฮ้ยคน เจียวแมว
มันจะมีบ้านไว้ทำไมเนี่ยมันไม่มีเหี้ยอะไรเลย
เฮ้ยอ๋อ เอาบอก ทอมสันนะครับทอมสันก็สู้ทอมสันตัวจริงไม่ได้หรอก
เฮียนี่ลูกซองชาร์จกูเลยเว้ย
ทอมสันเก็บเสียงว่ะเพื่อน
มันหนี
เอ้ยมัน
มันหนีกูมา
วิ่งมาโบ๊ะโบ๊ะหน้ากูเลยเว้ยเมื่อกี้ โชคดีที่ยิงไม่โดน
อยากได้ตะโขบ อยากได้ตะโขบ
ไม่เรากระโดดทำไมมันซูมให้เราอะ
อยู่ไหนอะอยู่ไหน
เราก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ
เอาอยู่ตรงนี้ไม่มีใครเห็นเราเลยเหรอ
โอ้ เธออยู่ไกลมากเลย ไปขับรถไปรับขับรถไปรับ
บอกแล้วว่าอยู่ไกล
เอ้ยเว้นกูด้วยเว้น
ฮะมึงด้วยเหรอ
กูด้วยเออกูด้วยกูด้วย
เอาละไปไปไปเพื่อน
มันมามันมาเข้าแล้ว
นี่นี่ buggy เพื่อน buggy มาเร็ว
เอลทีม ทีม
ไอ้พี่ลาก่อนนะพี่ผมมาละ
ไอ้เหี้ย
อยู่ไหนยิ้มอยู่ไหนขึ้นขึ้นขึ้นมาขึ้นมา
ไอ้เหี้ย
เออมาแล้วไปเดสลาโก
ไปไป ไปไปไปช่วยเบอร์ไปช่วยเบอร์สอง
ไอ้เหี้ย
โอ้ยอีเวนโซ
เฮ้ยเฮ้ยเบอร์สองเขาฆ่าได้ว่ะเฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องอย่างนี้เราต้องรีบไปช่วยเลย
ช่วยซ้ำเหรอ
ต้องรีบไปช่วย
เวนโซพี อีชิบหาย
มันขึ้นเขาไม่ได้
วันนี้จะขับวันนี้จะขับเนี่ย
ไม่นะอ้างว้าง ว้าเว
พี่ผมผม
นี่มาเร็ว
ผมเปล่าตอนนั้นแล้ว ไงโอ้ยไง
นี่นี่ superhero landing
landing เนี่ยสุดยอดเลยบอกเพื่อน
เออ
เต้ ไปเข้าไปไหนกันอะไม่มีอะไรเก็บเลยในบ้านอะ
อ้าว นี่ระเบิดกอบแก๊บ
เขินเลยกูไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูเขินเลย ต่อขึ้นมาเลยเดี๋ยวเราพาไปเอง
มาเราไปด้วยดิ
กี้มันขับ buggy มา
ไอ้กูไปแล้วเว้ยบ๊ายบาย
มันขั
โ
บ๊ายบาย
บ buggy มาแล้ว
น
บาย
ยิงรถยิงยิงยิงไม
เอ้ย เออเดี๋ยวไป่เดี๋ยวไปหารถมาให้เดี๋ยวไปหารถมาให้ไม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปหารถมาให้
อ้าวจะ reload อ้าว
ไอ้เว้นรถรถไม่มีเลยว่ะเว้น
จริงเหรอ
มึงอยู่นั้นไปแล้วกันนะเว้นมึงอยู่ตรงนั้นกัน
ไม่ยิงมึงหักหลังกู
อะไรมันนั่งได้สองคนน่ะเออ
กูน่าจะยิงรถทิ้งตั้งแต่แรก
มันต้องเสียสละแล้วแหละมึงมึงต้องเสียสละแล้วล่ะเฮ้ยมีรถอีกคันหนึ่งแล้ว
เยี่ยมมารับกูก่อน
เฮ้ยโอ้ไม่ได้ทิ้งเบอร์สองไม่ได้เออ
รถเห็นนะ
อ๋อทิ้งมาส่วน
ไปหาไปหารถอะ
ไม่เอา
ได้เออมึงมึงมึงอย่าให้เขาตายนะมึงอย่าให้เขาตายนะถ้าเขาตายมึงมึงซวยเลยนะ
เฮ้ยกูไม่ตายหรอกระดับกูแล้ว
เออ
กูโดนลุม
แต่เราจะตาย
เว้นไม่มีรถเลยว่ะเว้น
มันไม่มีจริงเหรอ
เออถนนโล่งเลย
ใครมันแดกรถเข้าไป
มันมีแค่รถ
ถนนไม่มี
วะเอ้ยนี่ไง
แค่สอง
โล่งเลย
เจอแล้วบักกี้
คัน
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอเจอรถแล้ว
นี่ไงนี่ไง
อ่า อ่ามันมาสี่ตัว
เฮ้ยเมื่อกี้
ใครลองวะ
เมื่อเมื่อกี้ใครตายอ่ะอ๋อ
อ่า
เบอร์สองขึ้นคันนี้เบอร์สองขึ้นคันนี้
เอ๊ะ
ขึ้นคันนี้
เราลืม
อ๋อ
ไปแล้วไปกินข้าวดีกว่า
เฮ้ยเมื่อกี้ใครตายวะ
เออไม่รู้เหมือนกันวะ
ไปละ
เออ ใครตายอ่ะ
ไอ้พวกนี้นี่
ไม่รู้ไม่รู้
พี่ตอนเมื่อกี้ใครตาย
มันทิ้งกูไว้กลางสกอร์
รู้จักแต่รู้จักแต่คุณกุ๊กไก่
ทิ้งไว้กลางสงครามวะ
ไอ้พวกเขียน
นี่มา
เดี๋ยวผม
เดี๋ยวกูจะ
แล้วเพื่อน
เดี๋ยวผม
ฟาร์มระเบิดมาเลดบ้านพวกมึง
อ้าว
เดี๋ยวกูจะฟาร์มระเบิดมาเลดบ้านพวกมึง
เออเออเดี๋ยว
เดี๋ยวผมรับช่วงต่อเองพี่ผมรับช่วงต่อเอง
เออผมรับช่วงต่อเองไป
อืม เออนั่นดิเนาะ
ตอนมันรุ่นๆแล้วก็ขัดขยี้มันเลยไงขยี้
นี่มันกูอยากได้หรอก อ๋อเหยียบเลย
เออเหยียบมันเลย
เอ้ย
อ้าวแล้วอ้าวแล้วอยู่ตรงหน้าเราเลยอะ
โอ๊ย ทำไมเราไม่ลงรถวะ
ตาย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 แล้วตายแล้วตายแล้ว
คนทำไมไม่
อุ้ย เอ ดับเบิลยูเพื่อน
ตายแล้วตายแล้วไปสองไม่เป็นไรเออจริงเหรอ
เออเอามาเอามามามา
อ๋อเยี่ยมสิ
ลงก็ไม่เรียกเราเราไม่เห็นหน้าจออะ
อ๋อเราเราขอโทษเราขอโทษไหนเป็น เอ ดับเบิลยู ไหน
อยู่ในกล่อง AirDrop อ่ะ
อ๋อโอเคโอเค เรานี่มันเขาเป็นทีมงานเลยนี่หว่า
เออแล้วโคตรทีมงานคุณภาพอ่ะรอบเนี้ย
เออเออ เราเราไม่มีตัว
ก็บอกแล้ว ก็บอกแล้วว่าต้องอัญเชิญเทพอ่ะอัญเชิญเทพ
ตัวขัดเราก็นี่นะ
คืออะไร
มีกระสุนเขียวป่ะขอยืมหน่อย
ฮะ
มีแต่ไม่ให้วะ
ขอหน่อย
ขอใคร
เอ้ย
ยืม
มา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 
มีสามสิบนัด
นั่นนะ
กูว่ากูต้องใช้บาเรลว่ะ
กระสุนเขียวนะอยู่ไหนมีไหม
เดี๋ยวดิ ไม่รีบเหรอ
อ๋อโอเค
ไอตัวนั้นมันขับมาให้เราฆ่าเลยว่ะ
เออ
น้องนะ
ไอ้ชี้นี่
เอ้า
รู้กูอีก
โอ๊ย
เป็นรถใหญ่เป็นรถใหญ่เป็นรถใหญ่
ไอ้เหี้ยนี่
รถใหญ่เป็นรถใหญ่
มึงอย่ามาเกาะกูดิ
เฮ้ยรถคันใหญ่ เป็นรถคันใหญ่
โอ๊ย
เอออ่าขึ้นขึ้นขึ้น
ทำไมอ่ะ ทำไมทุก
อ่านี่ไงเขาก็ได้ขับรถแล้วไป
เออ
อ๋อเห็น เห็นนะคุณ ไม่อยาก
ขับเลยขับเลยขับเลย
เราคิดถูกว่าเราไปทางไหนอ่ะ
ไม่ตายหรอกไม่ตาย
กูจะได้ตาย
ใจเย็นใจใจเย็นใจค่อยๆพูดครับ
โอ๊ย ขับดี
มันมันต้องไปขับแล้วไหม
กูกู
เขาลงแล้ว
อ่าขับก็ได้ขับก็ได้
ยังไงไม่ถึงเป้าหมายสักทีหรอกจริง
ขับไปไหนดีวะ
เว้นมีกระสุนเจ็ดจุดหกสองมาเว้น
มีอยู่มีอยู่
อ๋อ
แล้วจะหาจากไหนไม่ใช่ที่นี่มันโดนรวบหมดแล้วอ่ะ
ๆแล้วนะขอปิดเสียงนะ
ว่ายังไม่โดนวะ เฮ้ยหลังนี้ไหมเว้น
หลังไหนวะหลังนี้เหรอ ได้เหรอ
เออ
ได้
เนี่ยหลังเทพเลย
หมายถึงจะยิงมันได้อะ
โอ้
กระทะ
ต้องใช้คุณใช้ทำสารจริงเหรอวะ เพื่อนไม่มีกระสุนเล่น
ใช่ เนี่ยเพื่อนอุ้ยเกาะสามโอ้ยกินไม่ทัน อ๋ออ๋อของกูเต็มอยู่แล้วนี่หว่า อุ้ยเม็ดคิส มีคูณป่ะ
ไปดามดามปืนดามปืน
มีคูณป่ะยิม
คูณอะไรวะมีแต่คูณสามมาปะ
คูณอะไรก็ได้มาเลย
ไม่มีคุณสิบเหรอ
มีคูณ
อ๋อโอเค
อะ อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้ไม่ได้ยินอ่ะ
ไม่มีคุณสิบเหรอ
อ๋อเรื่องนี้ปะ
คูณคูณอะไรนะคูณเสียไม่มีครับไม่มี
จีบ เอ้ย
เอ่อเราดัก
เราใช้คุณไม่เป็นใจเย็นๆนะ
ปืนมันลั่นเหรอเว้น
โอ้ยลูกปืนมีสิบสอง
เบอร์สองใช้กระสุนอะไรอ่ะ
ไม่เป็นห่วยมากเลยอะ
อะไรนะอะไรนะ
จะเปลี่ยนปืนอ่ะ
เป็นเปลี่ยนเปลี่ยนปืนอะไรอ่ะ
เอาปืนอะไรอ่ะเอาปืนอะไรอ่ะเอาเอาเอาปืนอะไรอ่ะ
ตอนนั้นเล่นโอเคอะ
เอา วีเอส
ฮะ
ไหมเล่นง่าย
มึงมึงไม่เอาปืนไม่ปืนไม่เอาปืนให้ให้เขาเอาเป็นปืนมึงอ่ะ
แต่พอแล้ว
ปืนอะไรวะ
ปืนมึงไง
ปืนอะไรอ่ะ
ปืนที่มึงใช้อยู่อ่ะ
เอ็ม ยี่สิบสี่นะ ไม่มีเดียว เอ็มยี่สิบสี่
เอ็ม
ไม่เอา
<laughs>
เราปิดประตูอ่ะ
นี่จะไม่มีคนจริงเหรอนี่จะไม่มีคนจริงเลยวะ
เฮ้ยเราอย่าประมาทเพื่อนประมาทเท่ากับตาย
อ๋อประมาณเท่ากับตาย
<laughs> ยังจะขี่รถอยู่
เหมือนเบอร์สี่อะ เหมือนเหมือนไอ้เบอร์สี่ใช่ปะ
เออเหมือนไอ้เบอร์สี่อะไอ้เบอร์สี่อะประมาทตายเลย
อ๋อประมาทประมาทเท่ากับตายใช่ไหมเอามันตายไปแล้วนี่หว่า
เบอร์สี่มันไม่ยอมเข้าพวกหรอกมันตายเลย
เออ มุมนี้แหละ มุมออฟก็อดเลยอะ
นี่นะนะ
นอนกันสามคน
นอน หีละ
คิดว่าตายป่ะเพื่อน
อยากจะให้บอกความจริงป่ะ
ฮะ
ตาย
จะให้บอกความจริงป่ะ
อ๋อรอดใช่ป่ะ
ระดับเนี้ยตายแน่นอนเปลี่ยนที่เถอะ
เอ้ย มึงจะลั่นทำไมวะเพื่อน
ไอ้เหี้ยกดผิดกดผิด
เอาแล้ว
มันอยู่ฝั่งนู้นป่ะวะ มันจะมีตัวอยู่ฝั่งนู้นป่ะวะ
ไม่รู้ว่ะ
แรงมากเลย
แต่กูไม่เห็นใครสักคนเลยว่ะ
ใช่กูก็ไม่เห็น
ไปอยู่ไหนกันนะ
ไม่แม่อยู่ตรงไหนกันวะ
ตั้งสิบเอ็ดคนตั้งกี่คนนะ
นี่เราแอบเนียนหรือเราหรือเขาแอบเนียน
แปดคนเหรอ
กูจะละหลังหลังต้นไม้หลังต้นไม้
ต้นไม้อะที่ไหนอ๋อเจอแล้วเจอแล้ว
ตรงนี้
นู่นนู่นนู่น
ไม่ไม่เราเราอยู่มุมเราดีกว่า
เราเราต้องเล่นโอ้ยไอ้ airdrop ตกตรงน้ำ
ใครจะไปเก็บอ่ะ
เรามีเรืออยู่ไม่เป็นไรถ้าตกถ้าไปฝั่งนู้นเราก็ต้องขับได้เฮ้ยมันขับมันมาขับมา
โอ้ ตายแล
อ๋อมันไปเรือมันไป้เรือ
วจำ
มันไม่เห็นเราจริงเหรอวะ
น็อกหนึ่ง น็อกสองตายหมดเลย
เออสวย ตามหมดใช่ปะ
เออ
เฮ้ยฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นมันเห็นมันมองเรามันมองเรา
ฝั่งไหนฝั่งไหน
อ๋อมันอยู่ในบ้านมันอยู่ในบ้านมันยังไม่ออกมาเลย
อะไรอะ
มันอยู่หลังบ้านด้วยเพื่อน
เออ
ไอ้ยกูกูอยากกูอยากได้ปืนที่ดีกว่านี้
เฮ้ยอย่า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 โลกมากเดี๋ยวตาย
เฮ้ยถ้าตายในน้ำก็คือดาวในน้ำก็คือตายเลยเนี่ย
ไปไหนกันหมดอะน้ำเหรอ
ไม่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 เราเราอยู่นี่เรานี่เราให้ไอ้เบอร์สามไป เผื่อมันตาย
มึงแช่งหัวมัน
อุ้ยไอ้ไอ้ตรงบ้านมันไม่ขยับไปไหนเลยวะ
กลัวตายป่าวะ
ได้อะไรบ้างอะของ
โคตรดีอ่ะ เล่นคุณหกวะ
เอามาดิ
ของกูเต็มไว้เฮีย
แล้วกูไปเก็บเองก็ได้
ศพในน้ำนะ อืมปืนกูมันชอบลั่นว่ะ
กูก็ต้องคนยิงเมื่อกี้
หลังเราหลังเราหลังเรา ไม่ต้นไม้ต้นไม้หลังเรา
โอเคโอเค อุ้ยคุณแปดเนี่ย
ไปไหน ไปไหนก็ไม่นะ
ต้นหลังเราอ่ะ
เออ
ตัวเดียวนะ
โอเค
ไอ้ย่าไปไหนหรอวะ
อยู่ไหนอะมันไปไหนละ
อยู่ทางนั้นแหละ มีตัวเดียวข้างหลังเราอ่ะ
มันขับรถมาอ๋อนี่รถเรา
มันสโมกมันสโมก
เราจะออกวงทำไมเพื่อน
นี่เราจะมาดักยิงตัวหน้า
อ๋อนี่ไง มันปลาหมอกไอ้มันปลาควัน
โอ้ยเข้าห้องน้ำตอนนี้ทันไหมเนี่ย
ใช่ เอ้ยต้องอ่านไปแล้วจังหวะนี้
ไม่ได้ปวดขี้ เราอ่านตั้งแต่ต้นเกมแล้วอ่ะ
เฮ้ยนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอ
ทำไมเราไม่เห็นวะ
ตายเลยตายเลยตายเลย
สวยสวยสวย สวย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  เอ้ยอีกแค่สามตัวเท่านั้นเราก็จะแชมป์แล้วอ่ะ
ไอตัวฝั่งนู้นไอตัวฝั่งนู้นไอตัวฝั่งนู้น
โอเคโอเค
อีกสามตัวอีกสามตัวเท่านั้นเอง
ทำงานเลยเพื่อน
ชิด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 
เนี่ยเราไม่มีเบอร์สี่เราก็ชนะฮะ
เออแค่เรามีเบอร์สองอยู่ <laughs> จะไปไปห้องน้ำตอนนี้นะ
แต่ถ้าไปตอนนี้ก็แพ้เลยนะ
<laughs> พลังเราจะร่วงเลย
พลังระเหย
โอ้ย มันยังไม่ไปไหนใช่ไหมไอตัวบ้านอ่ะ อุ้ยแล้ววงไปตรงมันด้วยขับรถไหม
เออ เจ็บ ตายเลยตัวนี้
สวยสวย
เด็ดสุดนะเมื่อกี้เหลือสองตัวเหลือสองตัวเว้น
สองตัวก็น่ะอยู่ฝั่งนู้นแหละ
ต้องขับต้องขับรถอ้อม
เออขึ้นมาเบอร์สองขึ้นมา ไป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 
กูกูจำพิกัดไม่ได้ละ
อยู่หลังบ้านใช่ปะ
มันอยู่ตรงนั้นไม่ต้องอ้อมเออเราเอาอ้อมฝั่งนี้ work สุด ต้องวิ่ง
เฮ้ยนั่นไงนะ
ไม่ลงจากรถเลยอ่ะ
โอ้ย
ที่ไหนก็
ไม่ตายไม่ตาย เออตายตายตายสวยสวย
ตาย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 เอ้ยตัวเดียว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 
เมื่อกี้กูยิงมันตั้งนานไม่ตายวะโดนเข้าทุกดอกเลยนะ
กูยิงมันเม็ดเดียวมันก็ตายเลยไง กูจักลาดเหรอ
กิริสุ
โอ้ยอย่าเข้าห้องน้ำ รีบจบเถอะ
อีกตัวหนึ่ง อยู่ในบ้านเปล่า
อุ้ย เชียร์ดับด้วย
มันยิงมาจากฝั่งไหนอะ
ทางนู้น ข้างหน้าน่ะ
อ๋อเจอแล้วเจอแล้วอ๋อกิริสุดกิริสุด อู้นัดเดียว
ตายเลย
<laughs> โอเค
เอ้ยโอ้
เย้ชนะเว้ยโอ
โห แลกกันคนละเม็ดว่ะแลกกันคนละเม็ดว่ะแล้กกันคนละเม็ดว่ะ